สวัสดีครับผม วันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับ วิธีการตรวจเช็คแมกนีตรอนของไมโครเวฟนะครับแบบง่ายๆนะฮะใช้เวลาภายในหนึ่งนาทีก็รู้ผลละ ว่ามันใช้งานได้หรือไม่ได้นะครับ ตัวนี้เป็นแมกนีตรอนของ ไมโครเวฟ Panasonic นะฮะรุ่นสอง รุ่นแมกนีตรอนนะรุ่น สอง เอ็ม สอง หนึ่ง หนึ่ง เอ ขีด เอ็ม หนึ่ง นะวิธีการเช็คง่ายๆนะมีมิเตอร์เข็มนะ หนึ่งอันนะครับ ปรับไปที่ย่าน R คูณสิบนะครับผม ปรับที่ย่าน R คูณสิบนะครับจากนั้นเอามิเตอร์นะครับ จิ้มนะครับ ขั้วสองข้างมันนะฮะจิ้มซ้ายจิ้มขวาขั้วไหนก็ได้นะครับไม่ต้องไป กลัวนะครับ เสียบจิ้มเลยถ้าเข็มขึ้นแบบนี้นะครับ เบื้องต้นแสดงว่า แมกนีตรอนตัวนี้มันใช้ได้นะครับ ถึงเราจะกลับข้างมันก็ขึ้นเหมือนเดิมนะฮะเห็นนะขึ้น นะครับเข็มก็กระดิกเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าอย่าพึ่งนะครับอย่าพึ่งไปตัดสินใจว่ามันใช้ได้เพราะว่าเราต้องเช็คอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากนะคือการเช็คว่ามันช็อตลงกาวหรือเปล่า วิธีการเช็คลงกาวนะฮะ เราก็จิ้มไปที่ขาขาหนึ่งนะฮะ ข้างหนึ่งนะฮะอีกอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเราก็จิ้มไปที่ตัว body มันนะแล้วดูที่เข็ม นะฮะ เห็นไหมฮะเข็มมันกระดิก เห็นไหม ผมจิ้มไปตามตัวมันนะฮะเข็มมันกระดิก อย่างนี้แสดงว่าขาเนี้ยขาที่ผมจิ้มอยู่ตอนนี้มันมีการช็อตลงโครงนะครับ ผมลองจิ้มอีกขาหนึ่งนี้ นะครับผมลองจิ้มอีกขาหนึ่งนะฮะแล้วก็แตะไปที่โครงนะ นะมันก็มันก็ลงโครง เห็นไหมฮะแสดงว่าตัวนี้มันมีการช็อตลงกาวที่เขาเรียกช็อตลงกาวนะฮะ เวลาแตะเวลาเวลาแตะนะครับเราอย่าเอามือไปแตะตรงนี้ด้วยนะสมมติว่าผมจับจิ้มอย่างเงี้ยผมมือไปแตะอย่างเงี้ยนะฮะเข็มมันก็กระดิกเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนะเวลาแตะเราก็ต้องนะครับจิ้มสองข้างแบบแบบนี้ นะครับแล้วก็จิ้มข้างหนึ่งอย่างนี้แล้วอีกข้างหนึ่งเราก็แตะที่โครงนะฮะอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเขาเรียกว่ามันช็อตลงกาวไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ใช้ไม่ได้แล้วถ้าเราเอาไปใช้นะฮะ อาการที่มันจะเจอก็คือฟิวส์จะขาดตลอดเวลานะฮะถึงเราเปลี่ยนฟิวส์ฟิวส์ก็ขาดเปลี่ยนฟิวส์ฟิวส์ก็ขาดเพราะว่าตัวนี้มันช็อตลงโครงไปแล้ว นะครับ หวังว่าคงจะเป็นความรู้กับเพื่อนบ้างนะครับผมสวัสดีครับ